เครื่องการเกษตรครับ
อ๋อ
สารพัดก่อสร้างได้หมดเลยครับเนี่ย
ผมนึกว่าเป็นที่อยู่ท้ายเรือ
ไม่ใช่ได้หมดได้หมด
อ๋ออ๋อได้ได้เหมือนกันนะเออ
เรือต้องไปหน่อย
อ๋อครับผมนี่ ขายหลายอย่างเลยนะครับ
มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ
ได้ครับสั่งได้
สั่งได้นะ
เอาแบบไหน
เออ เดี๋ยวบอกเบอร์โทรได้ป่ะครับ สั่งได้นี่ <laughs> บอกเบอร์โทรเอาถือถือไม้นิดนึง
เบอร์เบอร์ได้เลย
มาถือป๋าบอกเบอร์เลย
บอกเบอร์โทรเขาดิ เบอร์อะไรเผื่อเขาจะสั่ง
เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก หก แปด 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 ศูนย์ ห้า
ครับผม
ครับติดต่อได้เลย
สั่งได้นะครับนะ
ค่ะสั่งได้เลยคุณวินัย
อ๋อ
ครับ
มันเป็นมันเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับ
อุปกรณ์พวกการเกษตรครับการเกษตรวิ่งเรือ
อ่าเครื่องการเกษตรทุกชนิด
พวก
ก่อสร้างได้หมดครับ
ได้หมด
ครับครับ
สั่งได้ การเกษตรเรือก่อสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโปรโมทให้เดี๋ยวผมโปรโมทให้ นี่นะครับก็ติดต่อสั่งได้นะครับเมื่อกี้พ่อค้าบอกเบอร์โทรไปแล้วนะครับ ผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทางแฟนเพจนะครับทาง YouTube นะครับ อ่ามาไกลนะครับวันนี้ ตลาดกลางบางแก้วนะครับสมุทรสงครามนะครับผม อ่าตลาดมือสองแนว ถ้าให้ผม บอกก็คือเป็นแนวพวก อะไหล่รถนะครับอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ เครื่องมือช่างนะครับ อุปกรณ์การเกษตรนี่โอ้โหเยอะนะตลาดนี้นะครับ ต้องบอกว่าตลาดนี้คือ ศูนย์รวมของอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็เป็นพวก อ่าเครื่อง เรือหางยาวนะครับเครื่องสูบน้ำ ก่อนการเกษตรมอเตอร์สำหรับเครื่องตัดหญ้านะครับ ก่อนช่างนี่ เยอะเลยนะครับตลาดกลางบางแก้วนะครับ อยู่เขตสมุทรสาครเอ้ยสมุทรสงครามนะครับก็ อ่าผมมาจากมหาชัยก็ประมาณสี่สิบบาทนะครับนั่งรถตู้มานะ นี่นะครับเดี๋ยวรับชมคลิปทาง อ่า YouTube นะครับทางแฟนเพจของพจน์คนยโสนะครับ ตลาดกลางบางแก้วนะครับ อุปกรณ์การเกษตรต่างๆนะครับผม ขออภัยนะครับร้อนมากผมต้องกางร่มนะครับ โอ้ วันฝนตกก็ไม่ไม่ร้อนแต่ว่าฝนไม่ตกก็ร้อนมากนะครับเมืองไทยนะครับนี่ อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อ่าต้องบอกว่าที่นี่ก็อ่าเยอะนะครับเป็นตลาด อ่าที่ขายพวก อะไร รถมอเตอร์ไซค์ นะครับก็เขาประมูลมานะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ นะครับเป็นอะไรที่เขาประมูลมานะครับถูกต้องนะครับไม่ต้องกลัวว่า จะเป็นอะไรที่เขาไป อ่ารื้อไปถอนมาจากคันอื่นนะครับนี่ พวกอะไรรถนะครับ ยางรถยางนอกยางในนะ ครีมไขควงต่างๆฝั่งโน้นนะโอ้ยเหงื่อเข้าตานะครับพี่น้องขออภัย นะครับ วันนี้ดูกันไปยาวๆนะครับผมจะตัดเป็นหลายๆคลิปแล้วกันนะครับเครื่องมือช่างนี้ อ่าตลาดนี้อันดับหนึ่งแล้วกันนะ รองจากตลาดเบิร์ดแล้วกันนะครับตลาดเบิร์ดก็เยอะนะครับ โอ้ผมว่าพวกเครื่องตัดหญ้าพวก อ่ามอเตอร์เรือหรือว่าสูบน้ำอะไรพวกนี้ จะเยอะเลยที่นี่นะ
ถ้าเล็กเห็นเล็กเล็กชอบ
อันนี้อันนี้เป็น โมเดล โมเดลญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยว เป็นโมเดลของยอดมนุษย์นะครับ ครีมนะครับ มอเตอร์โอ้พวกเครื่องสูบน้ำนะครับตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มีนะ โอ้ยลมแรงด้วยแดดร้อนด้วย กลางร่มก็วูบไปวูบมา ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอะไหล่รถนะครับ มอเตอร์ไซค์หลากหลายรุ่นนะครับท่อไอเดอร์เอ้ยท่อ header ท่อไอเสีย นะครับก็มาเดินดูนะ เครื่องมือช่างนะครับ โอ้ เนี่ยโอ้ เครื่องตัดหญ้าต่างๆนะครับโอ้ กลางร่มก็ร่มเยอะจังเลยลมแรงนะ อืม ครีมนะครับฝั่งตรงกลางรู้สึกจะเป็นร้านของกินนะครับ ตรงกลางนะครับด้านด้านนอกรอบนอกก็จะเป็นพวก อืม เครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับนี่
คลายร้อน น้ำส้มน้ำเขียวน้ำแดงโค้กแฟนต้า น้ำดื่มดับกระหายคลายร้อน น้ำส้มน้ำเขียวน้ำแดงโค้กแฟนต้า
อืม อันนี้เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับอ่าไดโว่นะครับ อุปกรณ์ การเกษตรนะเครื่องตัดหญ้านี่ก็เยอะนะครับมอเตอร์เครื่องตัดหญ้าวันนั้น อ่าตอนที่เข้ามาช่วงแรกนะครับที่เขาขายอยู่ข้างนอกนะ เป็นมือใหม่นะครับ หินเจีย นะครับ โอ้เยอะ นะ นี่ครับ อยากได้ตัวไหนก็มาเดินซื้อเดินเลือกนะครับนี่ พวกเกี่ยวกับท่อน้ำประปาก็มีนะเนี่ย อืม เท่าที่เห็นนี่จะเป็นมอเตอร์นี่ไอ้เครื่องสูบน้ำนี่เยอะมากเลย เครื่องปั๊มน้ำเนี่ย นะครับเอาผมเดินนะ อ่าขออภัยนะครับเขย่าเขย่าเขย่านิดนึง นี่เขาเป็นพวกสายชาร์จสายพ่วงนะครับ อ่าห้าเมตรมั่ง สามเมตรมั่งนะครับ นี่หมวกกันน็อกนะครับมือสองนะครับ นี่เห็นดูไหม ดูสิครับ เครื่องทำน้ำแข็งก็มีน้ำแข็งใสนะ มันมีสองฝั่งนะครับอันนี้ฝั่งออกมาด้านถนนนะ อืม ก็แนะนำนะครับตลาดกลางบางแก้วนะครับสำหรับท่านที่อยู่ทางเขตสมุทรสงครามสมุทรสาครบางแพ้วนะครับ ทางอัมพวานะครับฝั่งนี้ ถ้าอยากได้อุปกรณ์การเกษตรเครื่องมือช่างต่างๆเนี่ย โอ้อันนี้เป็นเครื่อง อันนี้เป็นเครื่องสูบน้ำเครื่องปั๊มน้ำ นะครับ นี่นะครับก็เดินมาตรงซอยนี้อีกซอยหนึ่งนะ ผมเดินอ้อมนะวันนี้นะ จะพยายามเดินอ้อมๆไปทางโน้นเพราะว่าตรงกลางรู้สึกจะเป็นร้านขายพวกของกินนะครับ พวกอาหารของสดก็มีนะครับ นี่เลยโอ้แนะนำเลยนะสำหรับสายช่างนะครับสายช่างสายอุปกรณ์ การทำตู้อะไรพวกนี้ มอเตอร์ต่างๆนะครับอะไร งานก่อสร้างพวก ถังลมพวก มอเตอร์ที่จะต้องไปใช้ในการเกษตรการอุตสาหกรรมต่างๆนะ มือสองนะผมว่ามันก็โอเคนะเนี่ย เป็นโกดังเลยดีกว่าเยอะนะครับ
แถวฝนตกมาแล้วไม่คุ้ม
เนี่ยนะครับ พวกท่อ ข้อต่อประปาก็มีนะ <laughs> งานประปาก็มีนี่ ข้อต่อวาล์วต่างๆนะครับ อืม เครื่องเครื่องตัดหญ้านะเนี่ยพวกนี้เป็นเครื่องตัดหญ้า เป็นเครื่องตัด เป็นเครื่องตัดหญ้า เขาก็มีหลายร้านนะบางร้านเขาไม่มีเขาก็แนะนำร้านอื่นด้วยนะครับนะ นี่ ถุงมือต่างๆนะครับ โอ้ผมเห็นพวก อะไรมอเตอร์ไซค์นี่เยอะจริงๆเลยนะ นี่นะครับพวก แปรงทองเหลืองแปรงปั่นต่างๆนะหินเจียนะครับ อืมอะไรรถมอเตอร์ไซค์นี่เยอะมากเลยนะ เนี่ยครับ เราต้องการตัวไหนไปเสริมของเรานะ ก็มาเลือกมาซื้อนะครับ
มันขึ้นอยู่กับตัวเองนะ
คนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะ ประมาณ จะสี่โมงแล้วนะครับนี่ วงล้อยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมยังหุบร่มไม่ได้นะ วันนี้ร้อนจริงๆนะ จากหน้าฝนกลายเป็นหน้าร้อนทันที โอ้ อืม
ไปกดตังค์มาก่อน
<laughs> มีทั้งเครื่องเสียงด้วย พันห้านะครับ <laughs> ขายหลายอย่างนะครับร้านนี้ เนี่ยเดี๋ยวมาดู อ่า เครื่องสูบน้ำนะ พวกมอเตอร์เรือ ก็คือมันใช้ในอุตสาหกรรมได้หลายอย่างนะบางทีก็ อ่า เท่าที่ผมถามเขาเขาบอกว่า สูบน้ำเข้า เข้า เข้าสวน
พี่จะเปิดเสียงดังๆด้วยนะ เผื่อเขามา
อันนี้ก็เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ
เปิดจันด้วยดิ
มีผู้สาโพส โพสขายให้เนี่ย
<laughs> อันนี้มันเป็นเครื่องเรือเหรอครับ
เครื่องเครื่องการเกษตรครับ
อ๋อ
สารพัดก่อสร้างได้หมดเลยครับเนี่ย
ผมนึกว่าเป็นที่อยู่ท้ายเรือ
ไม่ใช่ได้หมดได้หมด
อ๋ออ๋อ ได้ได้เหมือนกันนะเออ
ได้เรือต้องไปตัดหน่อยไปตัด
อ๋อ ครับผมนี่ ขายหลายอย่างเลยนะครับ
มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับได้ครับ
สั่งได้
สั่งได้นะ
จะเอาแบบไหน
เออ เดี๋ยวบอกเบอร์โทรได้ป่ะครับ สั่งได้นี่
เบอร์เบอร์ได้เลย
<laughs> บอกเบอร์โทรเอาถือถือไม้นิดนึง
อ้าวถือป๋าบอกเบอร์เลย
บอกเบอร์โทรเขาดิ เบอร์อะไรเผื่อเขาจะสั่ง
เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก หก แปด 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 ศูนย์ ห้า
ครับผม
ครับติดต่อได้เลย
สั่งได้นะครับนะ
ค่ะสั่งได้เลยคุณวินัย
อ๋อมันเป็น
ครับ
มันเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับ
อุปกรณ์พวกการเกษตรครับการเกษตรวิ่งเรือ
อ่าเครื่องการเกษตรทุกชนิด
พวก
ก่อสร้างได้หมดครับ
ได้หมด
ครับครับ
สั่งได้ การเกษตรเรือก่อสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโปรโมทให้เดี๋ยวผมโปรโมทให้ นี่นะครับ ก็ติดต่อสั่งได้นะครับ เมื่อกี้พ่อค้าบอกเบอร์โทรไปแล้วนะครับ
ได้ พร้อมมอเตอร์
โอ้พร้อมมอเตอร์ด้วย
มอเตอร์มีหมดสารพัด
โอ้อันนี้โอ้ ลม ลมไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สั่งได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มอเตอร์ก็
มอเตอร์ทุกชนิดสั่งได้
สั่งเลยเฉลิมพล
มอเตอร์ทุก
มือสอง
<laughs> มอเตอร์มือสองนะครับ ส่วนมากพวกนี้เข้าไปใช้เกี่ยวกับ
สารพัดครับ
โอ้สารพัดเลยอ่ะ
แล้วแต่จะใช้งาน
การไปเรื่องแล้วแต่ใช้งาน
<laughs> โอ้นี่นี่นี่
ได้หมด
นะครับ
มีทั้งเล็กทั้งใหญ่
มอ
สองเฟสสามเฟสมีหมดเลย
โอ้นี่นะครับ
ตัวใหญ่ในรถ
อ๋อมีตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ อันส่วนมากเอามาโชว์นี่จะเป็นตัวเล็กนะครับ นี่ นะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ